ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ นี่ก็อยู่กับชุดเต่าง่อย เต่าง่อย เต่าง่อย เต่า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 ง่อยไงมีสีโอ๊ยทุย ก็เป็นชุดเต่าที่ผมได้มานะครับ แล้วก็ผมได้ skin ปืนใหม่นะครับ M4 ปืน USB แล้วก็ skin ปืน P90 ด้วยนะครับแต่แป๊บหนึ่ง นี่ครับ P90 นะ ก็คือ P90 คือผมก็ได้ทดลองมันไปแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกาะสีนี่ยิ่งไม่แรงเลยอะ เนี่ยคือผมทดลองมาแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแค่นั้นแหละ มาลองในโซนกันนะครับ คือผมชอบ ปืนเนี่ยไปที่มันเป็นซากุระมากเลยอะ คือผมเห็นพี่โพสต์ฟาซ่าเขาใช้เนี่ยโคตรชอบเลยอะ แต่ผมไม่ได้ถาวรไงผมได้24 ชั่วโมงทุกปืนเลย อ้าว ผู้ชม อาจจะเน็ตปิงนิดๆหน่อยๆนะครับ เอ้ย นี่นะครับ มันดึงหัวง่ายมาก เหลือสอง อ๋อ จะตาย ผมได้บัตรสุ่มจะกินปืนใหม่นะครับ นี่ หนึ่งอันมาสุ่มกัน เกลืออยู่แล้วนะ <laughs> สุ่มกัน เกลือ <laughs> เอ้ยอันนี้24 ชั่วโมงอีกแล้ว ก็มาลองในโหมดนี้กันนะครับ แรมเพจศึกแห่งเทพพออสูรนะครับ อ้าวดูวิดีโอไม่ ผมลืมไปนะครับท่านผู้ชม ผมลืมเปิดตัว ก็อยู่กับช่องนะครับตะวันไงจักรยานนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกไปทั้งหมดนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมต้องออกมา ผมลืมใส่ skin อุ้ย สวย ผมลืมใส่ skin <laughs> ใส่ skin ก่อนนะครับ โอเค <laughs> มาแล้วนะครับ วิ แจ้งเตือนเลย และ เอาว่ะ ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่ <laughs> มันเป็นโหมดที่เราต้องวิ่งแล้วก็ให้ขีดตรงใกล้ๆเลือดผมอ่ะข้างบนเลือดผมให้เราเจอ ผมลองเล่นมาแล้วหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ตาย <laughs> นี่ผมจะเล่นซากุระกับ M4 ทั้งเกมให้ดูนะ นี่สเก็ตบอร์ด อ๋อ สเก็ตบอร์ดนะครับ อย่างที่ลี เต่าลอยได้ เต่างอยลอยได้เต่างอยมันงอยได้ โหหลายคนอยู่นะ เจอปืนทอมสันครับ จนโอ๊ยเจอปืน USB แล้วครับวันนี้ เอ๊ะ งั้นหัวโคตรง่ายเลย ไอบอด อะไรอยู่ เรื่องหมด ยังมีอีกไม่ใช่เหรอครับไปไหนหมดแล้ว แนวไม่แนวหมดแล้วอ่ะ โอ้ยมาชมในผมปิง เอ๊ะ เฮ้ย มีเป็น VS ด้วย อุ้ยคุณผู้ชมเน็ตผมปิงขอโทษนะครับ โห ทำไมไม่มาเก็บกันวะเนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมเนี่ยผมปิงจัด ว้าย โอ้โห อุ้ยเจอโฟแล้วเจอโฟแล้ว วิ่งเร็วจัดโอ้โหโอ้โห โอ้โห โหวิ่งเร็ว วันนี้มาสนุกตรงที่วิ่งเร็วนะครับ โหวิ่งเร็วจัด <laughs> วิ่งเร็วจัด เหมือนโปรอะท่านผู้ชมวิ่งเร็วจัดดิ อันนี้คือเหมือนโปรจริงนะ วิ่งเร็วจัด ว้าว โอ้วิ่งเร็วจนเข้าในไม่ได้เลย แล้วผมเพิ่งตื่นนะครับก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ โอ้โห เน็ตแหลกจัด <laughs> เน็ตคือเน็ตช่วงนี้เน็ตผมปิงจัดเลยนะครับ หืม วิ่งเร็วจัด เดี๋ยวเกมต่อไปผมเล่น MP นะครับ MP 90 นะครับ ก็ลองเล่นท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โห ยังเลย ตัวไหนเว้ย ผมโปรครับท่านผู้ชมผมโปร โอ้ย สกอร์เลือดผมเยอะมาก 150 ไม่เจอคนเลย เฮ้ย อือหือ จะตายแล้วก็ อานิโอซัน ไม่เจอคนเลย ไม่เจอคนเลยเอ่ยไม่เจอคนเลย ไม่เจอคนเลย น้องตะวันต้องการเจอโอ้ยเจ็บ วันนี้น้องตะวันไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ อ้าว อยากเห็นคนตอนวิ่งว่ามัน จะเร็วแค่ไหน โอ้โห ตอนนี้ผมปวด ฉี่มากเลย ได้ วิ่งแค่เร็วเลย ก็ผมไม่ได้พี90แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับที่ผมแพ้นะครับบ๊ายบายไปเด้อ บ๊ายบุย อ้าวกดไม่ได้อ้าว อ้าวหลุด